สวัสดีครับ กับผมนาย KruAmorn Khamthat ครูโรงเรียนบ้านหนองกาโนนสิมมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม มีความยินดีที่จะนำเสนอ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Zoom และสื่อการสอนแบบ Self Study โดยใช้รูปแบบ สี่ ไอ วิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องแนวคิดเชิงคำนวณกับการแก้ปัญหาสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ครับ สำหรับที่มาของการสร้างนวัตกรรมชุดนี้นะครับ สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้สถานศึกษาต้องงดการเรียนการสอนแบบออนไซต์นะครับ ผลกระทบเกิดขึ้นกับนักเรียนโดยตรง ประเด็นก็คือว่าครูจะจัดการเรียนการสอนอย่างไร ให้นักเรียนได้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ จนเกิดประสิทธิผล และครูจะจัดการเรียนการสอนอย่างไรให้สอดคล้องกับความต้องการ ระหว่างบุคคลของผู้เรียนด้วยครับ สำหรับจุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานนะครับ ประกอบไปด้วย สาม ข้อหลักๆที่สำคัญคือ นักเรียนได้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพจนเกิดประสิทธิผลนะครับ และนักเรียนสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีในการศึกษาหาความรู้ได้ และข้อที่ สาม ครับ ครูสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับสำหรับกระบวนการหรือขั้นตอนในการดำเนินงานนะครับ ใช้กระบวนการ System Analysis หรือที่เรียกว่ากระบวนการวิเคราะห์ระบบ ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ห่วงที่สำคัญครับ ห่วงที่หนึ่งนะครับคือ Input ใช้กระบวนการและรูปแบบคือ สี่ ไอ ซึ่งประกอบไปด้วย Information สารสนเทศ Individualization ความแตกต่างระหว่างบุคคล Interaction การมีปฏิสัมพันธ์ และ Immediate Feedback ผลป้อนกลับโดยทันทีครับ ห่วงที่ สอง ครับ Process จะใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการสังเคราะห์ปัญหา นะครับ ในการ พี แอล ซี แต่ละครั้งก็จะเกิดการสะท้อนผล หรือที่เรียกว่า เอ เอ อาร์ ครับ พี แอล ซี เอ เอ อาร์ ครั้งที่หนึ่งนะครับ เกิดการใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนออนไลน์โดยใช้ Zoom เพราะว่า Zoom จะเป็นสื่อที่ใช้ง่ายครับ และ เอ เอ อาร์ ครั้งที่สองครับ จะเกิดการแบ่งกลุ่ม นักเรียนของโรงเรียนบ้านหนองกาโนนสิมา ซึ่งแบ่งได้ สาม กลุ่มหลักๆครับ คือกลุ่ม Real Time Learning กลุ่มที่ สอง คือกลุ่ม Unreal Time Learning และกลุ่มที่ สาม คือกลุ่ม Non Real Time Learning ซึ่งกลุ่มเป้าหมายนะครับ นักเรียนชั้นม สอง จะจัดอยู่ในกลุ่มที่ หนึ่ง และกลุ่มที่ สอง ครับ และ เอ อาร์ ครั้งที่ สาม ครับ จะเกิดเป็นการพัฒนารูปแบบการจัดการสื่อการสอน หรือที่เรียกว่า Self Study โดยใช้รูปแบบ สี่ ไอ ครับ และห่วงที่ สาม ครับนำไปสู่ Output Output ที่ได้คือนักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนเกิดประสิทธิผล และนักเรียนสามารถที่จะใช้สื่อเทคโนโลยีในการศึกษาหาความรู้ได้ และที่สำคัญครับ ข้อที่ สาม ครูมีนวัตกรรมครับ นะครับสำหรับผลการดำเนินงานนะครับ การหาประสิทธิภาพของนวัตกรรมตามเกณฑ์ แปดสิบทับแปดสิบ นะครับ ผลปรากฏว่าค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสองทับแปดสิบสอง ครับ นั่นหมายความว่าสามารถที่จะใช้นวัตกรรมชุดนี้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างดีเยี่ยมครับ สำหรับปัจจัยที่ทำให้นวัตกรรมตัวนี้สำเร็จนะครับ ต้องขอบคุณโครงการ ที เอฟ อี ซึ่งถ้าไม่มีโครงการ ที เอฟ อี ก็จะไม่เกิด โครง ก็จะไม่เกิดโมเดลต้นกล้าโมเดลนะครับ เพราะว่าต้นกล้าโมเดลนะครับเป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งในการทำงานนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญคือ O Open Mind ครับ ผมจะใช้กระบวนการ Open Mind นะครับไปครอบใน พี แอล ซี อีกครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ พี แอล ซี มีการ Open Mind นะครับ เราพูดถึงปัญหาและพร้อมที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน นวัตกรรมจึงได้ Output ที่มีประสิทธิภาพครับ นะครับสำหรับการเผยแพร่นวัตกรรมนะครับ ตอนนี้ในโรงเรียนบ้านหนองกาโนนสิมมา คุณครูสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และก็ได้รับการเชิญให้ไปเป็นวิทยากรในการเผยแพร่นวัตกรรมชุดนี้ด้วยครับ สำหรับข้อเสนอแนะนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากจะนำนวัตกรรมชุดนี้ไปใช้นะครับ อยากจะให้ท่านมีกระบวนการ ไอ พี โอ Input Process และ Output นะครับ เน้นย้ำตรงที่ Process ครับ ถ้าท่านแบ่งกลุ่มผู้เรียนของท่านได้ตามบริบทของท่านเอง ก็จะเกิดประสิทธิผลอย่างมากครับ ขอบพระคุณครับ